ภาคเหนือประกอบด้วยจังหวัดจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด จังหวัด มีประชากรรวม สิบสองล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ด คน หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสถิติการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนจำนวน สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ราย คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งประเทศ โดยจังหวัดที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงสุดคือจังหวัดเชียงใหม่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย รองลงมาคือจังหวัดเชียงราย สี่ร้อยสี่สิบหก ราย และจังหวัดพิษณุโลก สามร้อยยี่สิบสอง ราย โดยจังหวัดที่มีอัตราการเสียชีวิตต่อประชากรแสนคนสูงสุดคือจังหวัดลำพูน สามสิบเก้าจุดสี่แปด รองลงมาคือจังหวัดเชียงราย สามสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง และจังหวัดพิษณุโลก สามสิบเจ็ดจุดสองห้า การดำเนินการด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของแต่ละจังหวัด เน้นการขับเคลื่อนโดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนในทุกระดับ ทั้งระดับจังหวัด อำเภอและท้องถิ่น โดยมีแนวทางการดำเนินการที่แตกต่างกันออกไป เช่น จังหวัดกำแพงเพชร ประกาศยกระดับความปลอดภัยทางถนนเป็นวาระสำคัญหนึ่งในเจ็ดของจังหวัด ที่ต้องดำเนินการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายอย่างเร่งด่วนเป็นรูปธรรม โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน จังหวัดพิจิตรได้มีการกำหนดถนนนำร่องในการรณรงค์ส่งเสริมสร้างวินัยจราจร เขตสวมหมวกนิรภัย ขับขี่ปลอดภัย เคารพกฎวินัยจราจร จำนวน สิบเจ็ด สายทางในพื้นที่รับผิดชอบ สิบเจ็ด สถานีตำรวจภูธร รวมทั้งการกำหนดให้หน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นพื้นที่เข้มงวดกวดขันวินัยจราจร และเขตสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือโครงการตามหาคนสูงวัยใช้รถเก่า เพื่อการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในกลุ่มผู้ขับขี่สูงอายุ จังหวัดตาก ได้มีการนำ Stop คูณสองโมเดล มาใช้ในการดำเนินโครงการตำบลขับขี่ปลอดภัย ในพื้นที่เทศบาลตำบลแม่จะเรา อำเภอแม่ระมาด ประกอบด้วย S Social Network Social Media T Teamwork Technology O Organizing Observe P Participation Policy ทั้งนี้ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานพบว่าไม่พบผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดจากสาเหตุเมาแล้วขับ จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการประกาศให้การสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นวาระของจังหวัดประจำปี พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการกำชับให้ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎหมายนโยบายความปลอดภัยทางถนน และให้ประชาชนสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเมื่อขับขี่ และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ รวมทั้งให้ตั้งด่านโรงเรียนในสถานศึกษา และตั้งด่านโรงงานในสถานประกอบการ โดยมีการลงนามข้อตกลงกับหน่วยงานโรงงาน และสถานศึกษาแล้ว ห้าร้อยยี่สิบสอง แห่ง การประกาศหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งถนนปลอดภัย ซึ่งได้ดำเนินการประกาศรายชื่อหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งถนนปลอดภัยไปแล้วจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สายทาง จังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินการจัดทีมระดับจังหวัดลงตรวจเยี่ยมขับเคลื่อนงาน ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอทุกอำเภอ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นหัวหน้าทีม รวมทั้งการขับเคลื่อนตำบลต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนน โดยเน้นมาตรการการสวมหมวกนิรภัยและเมาไม่ขับ รวมทั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีกิจกรรมลดอุบัติเหตุ ห้า ด้านได้แก่ หนึ่ง รณรงค์ปฏิบัติตามกฎจราจร ด่านชุมชน เน้นหมวกนิรภัย และเมาไม่ขับ สอง ลดปัญหาอุบัติเหตุจุดเสี่ยงสูง ใช้หลักการ สามท ลงทุน ลงทำ ลงทั่ว สาม มีระบบสื่อสาร ส่งต่อและรายงานการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนน สี่ การประสานงานและสร้างเครือข่ายในอำเภอและตำบล ห้า ถนนปลอดภัยในชุมชน จังหวัดน่าน ขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลขับขี่ปลอดภัย โดยได้รับการสนับสนุนจากสสสและสวปทในการขับเคลื่อนภายใต้กลไกสปทอำเภอไปสู่สปทอปท โดยเกิดตำบลขับขี่ปลอดภัยอำเภอละสองแห่ง รวมทั้งผลักดันให้ทุกอปทมีแผนปฏิบัติการและบรรจุในงบประมาณของอปท จังหวัดพิษณุโลก มีการจัดทำมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจากการขนส่งน้ำยางพาราจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามหลายแห่ง จึงมักมีกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก และมักมีพฤติกรรมการขับขี่ในลักษณะที่ไม่ปลอดภัย โดยจังหวัดได้ดำเนินการจัดทำโครงการกิจกรรมส่งเสริมความรู้ และการฝึกอบรมสัมมนา เช่นโครงการแก้บนด้วยหมวกกันน็อกเป็นต้น รวมทั้งเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและต่อเนื่อง จังหวัดแพร่ได้กำหนดให้ความปลอดภัยทางถนนเป็นวาระของจังหวัด โดยกำหนดมาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น เน้นหมวก เมา เร็ว ทุกหมู่บ้านมีการตั้งด่านในวันจันทร์ รวมทั้งกำหนดมาตรการเยาวชนแพร่สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น จังหวัดลำปาง เน้นการขับเคลื่อนสปทในแต่ละระดับเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมาย และการวิเคราะห์สาเหตุเชิงลึก เพื่อนำไปสู่การแก้ไข จังหวัดลำพูน เน้นการกำหนดประเด็นหลักในการขับเคลื่อน เพื่อให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยเน้นการดื่มแล้วขับ การขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด รวมทั้งการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่มีลักษณะไม่ปลอดภัยเป็นต้นจังหวัดอุตรดิตถ์ใช้แนวทางของสปท.ในการประยุกต์ใช้เป็นแนวทางการดำเนินงานในระดับพื้นที่ โดยการระดมความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ เพื่อให้อุตรดิตถ์เป็นเมืองปลอดภัย Safety City โดยเน้นตำบลที่มีสถิติอุบัติเหตุสูงที่สุดของอำเภอ โดยให้มีการจัดทำแผนปฏิบัติงาน และมีการประชุมทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้งทั้งเก้าอำเภอ โดยการจัดทำแผนงานระยะยาวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถเลือกกิจกรรมได้ตรงกับสภาพปัญหาของพื้นที่ จังหวัดอุทัยธานี ให้ความสำคัญกับการผลักดันให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดทำแผนและงบประมาณรองรับการดำเนินการ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี โดยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบจะต้องลดอัตราการเสียชีวิตให้เหลือ สิบสอง ต่อแสนประชากร รวมทั้งผลักดันให้บรรจุเรื่องวินัยจราจร หรือความปลอดภัยทางถนน ไว้ในหลักสูตรการศึกษา หรือกิจกรรมเสริมหลักสูตรในทุกระดับชั้น และผลักดันให้ทุกหน่วยงานขับเคลื่อนมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนน เพื่อให้เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนในองค์กร โดยเน้นย้ำการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จังหวัดสุโขทัยให้ความสำคัญกับการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเข้มงวด การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย การปรับปรุงและแก้ไขจุดเสี่ยงและจุดอันตราย การช่วยเหลือหลังเกิดเหตุอย่างทันท่วงที การดำเนินงานท้องถิ่นหรือชุมชนปลอดภัย การบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมทั้งการจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำไปสู่การแก้ไข จังหวัดพะเยากำหนดแนวทางการขับเคลื่อนในระยะต่อไป โดยให้ชุมชนหมู่บ้านดูแลกันเอง กำหนดแนวทางให้มีการจัดตั้งด่านชุมชนหมู่บ้านตลอดทั้งปี เน้นขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านคณะกรรมการหมู่บ้าน จากการตั้งด่านชุมชนหมู่บ้านในทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ เรียกว่าด่านวันจันทร์ ให้ช่วยแนะนำ ตักเตือน ป้องปราม ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยจราจรรวมทั้งให้สำรวจจำนวนยานพาหนะของครัวเรือน ประกอบด้วยรถจักรยานยนต์ รถยนต์ รถทางการเกษตร การทำประกันภัยภาคบังคับ การสวมหมวกนิรภัย ความต้องการที่จะทำประกันภัยและความต้องการหมวกนิรภัย เพื่อนำไปสู่การจัดหาหมวกนิรภัย และการให้บริการทำประกันภัยภาคบังคับในพื้นที่ชุมชนหมู่บ้าน โดยบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ จำกัด สาขาพะเยา และสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงราย ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์แผนแม่บทความปลอดภัยทางถนน พอศ. สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ยังเดินหน้าขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการพลังชุมชนเชียงรายร่วมใจสร้างความปลอดภัยทางถนนควบคู่กับการรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย การปรับปรุงแก้ไขจุดเสี่ยงจุดอันตรายในพื้นที่ การจัดตั้งด่านชุมชน และการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนน ผ่านกลไกของสปท.จังหวัด สปท.อำเภอ และสปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประจำตลอดทั้งปี อย่างต่อเนื่องในทุกระดับ จัดกิจกรรมให้ความรู้หน้าเสาธงกับนักเรียนระดับประถมปลาย มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อให้ความรู้ด้านการขับขี่ปลอดภัย และกฎหมายจราจรเบื้องต้น มีการดำเนินการตามมาตรการองค์กรอย่างเข้มข้น รวมทั้งรณรงค์เรื่องการสวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่ และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ในทุกช่วงวัย ในศูนย์เด็กเล็ก โรงเรียน สถาบันการศึกษา ครอบคลุมทุกพื้นที่ และทุกช่วงวัยเช่นโครงการสนามจราจร โครงการอบรมสอบใบขับขี่ ระดับป สี่ ถึงป หก ระดับปวช และระดับปวส โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กำหนดเป้าหมายลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้เหลือ ยี่สิบ คนต่อแสนประชากรภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่